สวัสดีครับ พ่อไก่ตัวนี้นำเข้าจากส.มีสุวรรณครับ ตีไก่เชิงเก่งมากครับ กดหัวล่าง ตีชัดมากครับ มีหักมีชักครับ แม่ไก่พวกนี้เป็น แม่ไก่สายโกเซ้มครับ พ่อเป็น ทับตอแดงบวกหยกคีรีครับ พ่อก็ชนเงินหมื่นครับ สายแม่เป็นก้าวเกบวกพลอยจูเนียร์ครับ สายพ่อนี้ชนะเงินหมื่นมา5-6ไฟครับ ตีไก่เชิงเก่งทั้งคู่เลยครับ พ่อพันธุ์นี้ โยกถอดถอยครับ เปิดปีกนี้ปีกนี้คอเก่งมากเลยครับ กดหัวล่างนี่มีหักมีชักเลยครับ นำเข้ามา 10,000จากส.มีสุวรรณครับ ตอนนี้ผสมรออายุก่อนครับ ใครสนใจลูกไก่ทักจองได้ครับ ผมขาย คู่ละ1,000ครับ 2 คู่ 2,000รวมส่งครับ ถ้าคู่เดียว คู่ละ1,000ไม่รวมส่งครับ